สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายแพทย์มานิต วัชชัยนันท์ หลายท่านคงสงสัยว่า แร่ธาตุที่มีชื่อว่าโพแทสเซียมนั้น มันมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร ท่านผู้ชมครับ ในการบริโภคอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนั้น เราทุกคนจำเป็นจะต้องบริโภคอาหารที่ดีมีคุณค่าทางสารอาหารให้ครบทุกหมู่ทุกชนิด อันได้แก่โปรตีน ไขมันและคาร์โบไฮเดรต รวมไปถึงผักและผลไม้ ประเด็นที่เราจะกล่าวถึง อันมีส่วนเกี่ยวข้องกับหัวข้อเรื่องที่เราจะกล่าวถึงก็คือ ผักและผลไม้นั้น เราจะพบว่านอกเหนือจากวิตามินแล้วนี่ ยังปรากฏว่ามีแร่ธาตุหลายตัวที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เจ้าแร่ธาตุตัวหนึ่งมีชื่อว่าโปแตสเซียม เจ้าโปแทสเซียมเอง มีบทบาทสำคัญต่อระดับความดันโลหิตของเรา โดยเราจะพบว่า เจ้าโพแทสเซียมมันจะช่วยทำให้ร่างกายขับโซเดียมออกจากร่างกายทางปัสสาวะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะช่วยลดระดับความดันลง นอกเหนือไปจากนั้นแล้ว เจ้าโพแทสเซียมยังช่วยผ่อนคลายความตึงตัวของผนังของเส้นเลือดภายในร่างกาย ทั้งสองประการที่กล่าวมา มันสามารถช่วยลดระดับความดันโลหิตลงได้ โพแทสเซียมนั้น เป็นแร่ธาตุที่เราสามารถพบได้ ในผักและผลไม้ดังต่อไปนี้ ประเภทผักก็เป็นผักขมนะครับบรอกโคลี ประเภทผลไม้ก็ได้แก่พวกส้มพวก Avocados นะครับ พวกมันฝรั่ง เป็นต้น ท่านผู้ชมครับ ในการใช้โพแทสเซียมสิ่งที่ท่านควรระวังก็คือ ห้ามใช้ในกรณีที่คนผู้นั้นเป็นโรคไตวาย ตลอดรวมถึงคนที่เป็นโรคเบาหวานและคนที่กำลังใช้ยาขับถ่ายปัสสาวะ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ